สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปแนะนำการเดินทางช่วงดอนเมืองบางซื่อ ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟทางไกล เนื่องจากการเปรียบเทียบความสะดวกสบายและค่าโดยสารในการเดินทาง อีกทั้งการเปรียบเทียบนี้มันก็อยู่ในเส้นทางรถไฟทางยกระดับที่ไปด้วยกัน แต่จุดสิ้นสุดต่างกัน ด้วยเหตุผลคือนโยบาย 20 บาทตลอดสายที่จะสิ้นสุดในเดือนนี้ จะสามารถที่จะใช้ทางเลือกอื่นได้หรือไม่ โดยจะขอเริ่มต้นที่สถานีดอนเมืองของรถไฟฟ้าสายสีแดงก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปที่เครื่องจำหน่ายตั๋วเพื่อที่จะซื้อบัตรโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดง จะเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อ หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือเรียกสั้นๆว่าบางซื่อ ค่าโดยสารที่ต้องเสียคือ 20 บาท ซึ่งผมจะเอาธนบัตร 20 บาทเนี่ยหยอดเข้าไปในเครื่องจำหน่ายตั๋ว แล้วตั๋วโดยสารก็ออกมาในมูลค่า 20 บาท จากนั้นก็นำเหรียญนำไปที่ประตูกั้นเพื่อเข้าระบบ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปที่ชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดง นี่คือบรรยากาศของสถานีดอนเมืองที่ขณะที่กำลังรอรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ามาในสถานีจะเห็นว่านี่คือวิวรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดที่เราสามารถเห็นทั้งเครื่องบินในสนามบินดอนเมือง ทั้งเครื่องบินที่ take off และ landing และมีเครื่องบินที่จอดเต็มไปหมด มีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่ของดอนเมืองและนักท่องเที่ยวที่เพิ่งลงจากเครื่องบินเพื่อเดินทางต่อเข้าเมือง แต่จริงๆแล้วถ้าต้องการเดินทางไปที่สถานีหมอชิตก็ขอแนะนำให้ใช้รถเมล์สาย A1 นะครับ ในขณะที่รถไฟฟ้าสายสีแดงออกจากสถานีดอนเมือง จะมีเรื่องเล่าสั้นๆว่านี่คือมุมมองของที่จะเห็นสนามบินดอนเมือง ทั้งเครื่องบินลำเล็กลำใหญ่ ทั้งสายการบิน low cost คงจะไม่ได้เห็นในอนาคต เพราะเนื่องจากว่ามุมมองนี้จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเข้ามา และส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้า Airport Link จะทำให้บทบาททัศนียภาพตรงนี้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศก่อนช่วงที่มีการก่อสร้าง นี่คือภาพของแผนที่รถไฟฟ้าสายสีแดงทั้งหมด 13 สถานี ทั้งสายที่จะเดินทางไปรังสิตและตลิ่งชัน ที่มีค่าโดยสารสูงสุด 20 บาทตลอดสาย ซึ่งจะเห็นผู้ใช้บริการของผู้โดยสารได้รับผลตอบรับที่เป็นบวกในการเดินทางเข้าเมืองตามมาตรการของภาครัฐ ค่าโดยสารจริงๆ ถ้าไม่ใช่ 20 บาทตลอดสาย จะเริ่มต้นที่ 17 บาท และสูงสุด 45 บาท นี่คือความเร็วของรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่สามารถให้บริการได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้บริการจริงๆอยู่ที่ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามภาพตัวอย่างนี้จะอยู่บริเวณช่วงจตุจักรบางซื่อ ใช้ความเร็วอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เข้ามาถึงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับสำหรับการเดินทางด้วย 20 บาทตลอดสายจากสถานีดอนเมืองถึงกรุงเทพอภิวัฒน์จะใช้เวลาการเดินทางทั้งหมด 20 นาที ไม่รวมจอดแต่ละสถานีตามระยะทาง ผู้โดยสารส่วนหนึ่งจะสามารถเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน หรือรถไฟฟ้า MRT เพื่อเข้าเมืองต่อ บางส่วนก็จะสามารถเดินทางต่อไปเพื่อเปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงฝั่งตะวันตก เพื่อเดินทางต่อไปสถานีปลายทางตลิ่งชัน ในเมื่อรถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่ได้ในระบบ 120 นาที แล้วก็จะเดินทางต่อไปยังสถานีตลิ่งชัน หรือสถานีบางตำหรุ หรือในเส้นทางของระหว่างบางซื่อตลิ่งชันนะครับ หากว่าอยู่เกินในระบบก็จะมีการปรับค่าโดยสารในอัตราสูงสุด ข้อสังเกตของเส้นทางนี้จะใช้รถไฟฟ้าใน 1 ขบวนต่อ 4 ตู้เท่านั้น แต่ถูกใช้เพื่อในการเดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีบางซ่อน สามารถเดินทางเข้าถึงพื้นที่นนทบุรีที่สถานีบางตำหรุ และกรุงเทพฝั่งตะวันตกคือสถานีตลิ่งชัน ตอนนี้คือขบวนรถไฟก็เลียบไปตามทางพิเศษประจิมรัถยาหรือศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก และเป็นรถไฟสายที่ 4 ที่สามารถวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้ เมื่อข้ามมาถึงพื้นที่เขตบางพลัดกรุงเทพก็จะมีรอยต่อของบางปะมลุนนทบุรีด้วย ซึ่งได้มาลองนั่งรถไฟข้ามฝั่งเข้ามา แม้ว่ายังไม่ได้ออกจากระบบก็ตาม แต่สรุปว่าตลอด 20 บาททั้งเส้นทางนี้เราสามารถเดินทางได้ทุกสถานีใน 3 จังหวัด เช่น ปทุมธานีมี 2 สถานีได้แก่รังสิตหลัก 6 และก็จังหวัดนนทบุรี 1 สถานีคือบางบำรุส่วนกรุงเทพขอไม่ยกตัวอย่าง ทั้งหมดนี้ในราคาเหมาจ่ายจะสิ้นสุดในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 สำหรับรอบต่อไปของการเดินทางไปสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์จะเป็นการใช้รถไฟทางไกลหรือรถไฟธรรมดาที่ไม่มีแอร์พูดกันง่ายๆ โดยการเดินทางครั้งนี้จะใช้ค่าโดยสารเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้น มาดูกันว่าสภาพจะแตกต่างไปจากรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือไม่ ขั้นแรกต้องไปที่ห้องจำหน่ายตั๋วจะมีอยู่ 2 แบบในสถานีดอนเมืองจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟทางไกล ซึ่งจะอยู่คนละฝั่ง สิ่งที่ต้องทำคือไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะเดินทางไปไหน เราบอกว่าเดินทางไปบางซื่อเขาจะคิดค่าโดยสารที่ 3 บาท จากนั้นเมื่อมีการซื้อตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นกระดาษบอกทั้งขบวนรถและเวลาที่จะเข้ามาในสถานี สังเกตหน้าจอแสดงขบวนรถไฟที่จะเข้ามานั่นคือขบวนรถ 212 จะมาถึงตอนเวลา 11:22 น.และออกจากที่สถานีดอนเมืองเวลา 11:47 น.ควรจะเตรียมตัวก่อนที่รถไฟจะมา 5 นาที ขั้นตอนที่จะขึ้นรถไฟจะต้องเดินทางไปที่ชานชาลาสำหรับรถไฟทางไกลเท่านั้น ซึ่งจะต้องเดินทางห่างจากพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดงไม่ไกลมาก ซึ่งต้องนำตั๋วโดยสารสแกนกับ QR Code หรือสแกนผ่านประตูกั้น จากนั้นก็จะสามารถขึ้นไปใช้ชานชาลาฝั่งของรถไฟทางไกล ซึ่งข่าวดีคือคนที่จะเดินทางเข้าเมืองไม่เยอะมาก แม้ว่าราคาจะถูกก็ตาม ตอนนี้เวลา 11:22 น.ขบวนรถไฟหมายเลข 212 ก็ได้มาถึงที่สถานีดอนเมืองแล้ว ย้ำว่าเป็นขบวนรถไฟที่มีแต่พัดลมหรือรถไฟชั้น 3 นั่นเอง นี่คือการนั่งรถไฟธรรมดาครั้งแรกที่วิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปจนถึงสถานีบางซื่อ ภายในตู้โดยสารรถไฟจะมีคนหลากหลายประเภทที่มาจากต่างจังหวัดที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ บางครั้งจะต้องทนกับอากาศร้อน และก็ความอากาศที่มันอับ แต่พัดลมกับหน้าต่างก็พอช่วยได้ ซึ่งมันแตกต่างไปจากรถไฟฟ้าสายสีแดงที่มีแอร์เย็นๆ มันก็แตกต่างความสะดวกสบาย แต่เหตุผลที่มาใช้รถไฟประเภทนี้ ก็เพราะว่าเวลารถไฟที่จะเข้ามามันพอดี เพราะว่าเราได้ดูตารางที่ขบวนรถไฟจะเข้ามาที่สถานีดอนเมือง ส่วนการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงจะใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น ก็ต่อเมื่อตารางเวลาของขบวนรถไฟทางไกลสามารถเดินทางทันทีได้จริง ถ้าตกรถก็ใช้รถไฟฟ้าแทน และรู้ไหมว่าเวลาเดินทางจากสถานีดอนเมืองเพื่อไปบางซื่อ เมื่ออยู่บนทางยกระดับร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดง มันใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการเดินทาง ส่วนใหญ่จะใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วอีกอย่างรถไฟทางไกลจะจอดเฉพาะสถานีรังสิต ดอนเมือง และชุมทางบางซื่อ ถ้าอยู่ในแนวของรถไฟฟ้าสายสีแดง ย้ำอีกรอบว่าจะไม่มีการจอดแต่ละสถานี สิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดคือมีห้องน้ำบนรถไฟ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้ใช้ บางครั้งในห้องน้ำก็มีกลิ่นเหมือนปัสสาวะและสนิมสลับกันไป เพราะฉะนั้นข้อแนะนำคือควรเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นรถไฟ ในการเดินทางมาถึงบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์หากเป็นขบวนรถไฟสิ้นสุดที่สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง จะต้องวิ่งลงมาข้างล่างหลังจากผ่านสถานีวัดเสมียนนารีแล้ว เมื่อลงข้างล่างแล้วขบวนรถไฟก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีจตุจักรและผ่านกม. 11 อีกไม่นานก็จะถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์โดยต้องลงที่สถานีชุมทางบางซื่อ เมื่อมาถึงที่สถานีชุมทางบางซื่อแล้วเราต้องการที่จะเดินทางไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สามารถใช้ทางเดินข้ามผ่านรถไฟได้ และสามารถใช้ทางเข้าผ่านรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ซึ่งสามารถเดินทางไปใช้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต่อได้ ข้อสรุปการเดินทางจากดอนเมืองไปบางซื่อ การเดินทางสามารถใช้ได้ 2 แบบ แบบที่ 1 รถไฟฟ้าสายสีแดง ใช้เวลาการเดินทาง 20 นาที ค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสาย แต่เมื่อหมดโปรจะต้องจ่ายราคาเต็ม เช่น 45 บาท และรถไฟทางไกลหรือรถไฟธรรมดา ใช้เวลาการเดินทาง 25 นาที ค่าโดยสาร 3 บาท จะมาตามตารางเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น ในการเลือกการเดินทางของรถไฟทางไกลจะแนะนำว่าถ้าคนที่มาจากสถานีชุมทางบางซื่อ ก็จะมีรถไฟหลายๆสายทั้งเหนือและอีสานที่มากกว่า เพราะรถจะมีต้นทางมาจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง ทำให้สามารถเลือกเวลาตามที่ต้องการที่จะขึ้นได้ ส่วนถ้าเป็นรถไฟที่ขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะเป็นรอบเช้าและเย็นที่จะออก จึงไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ ทั้งหมดนี้คือข้อสรุประหว่างการเดินทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟทางไกล ที่ต้องบริการตัวเองแล้วแต่ความสะดวกครับ